ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ รถอาจารย์ใช้ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีมากเลยนะครับ คันนี้สวยนิ้งเหมือนใหม่พร้อมใช้ครับ Honda City Type Z ปี สองพันสอง เกียร์ออโต้ เป็นรุ่นรองท็อปครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ สวยเหมือนใหม่ เครื่องดีเกียร์ดี เกียร์ออโต้ครับ ภายในเบาะผ้าสีเบจสวยงาม สวยหรู ภายนอกสีเทาเดิมโรงงานครับ สวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขายราคาเงินสดครับที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ มีที่เท้าแขนให้ด้วยครับ ภายในหรูหรามาก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ประตูเซ็นทรัลล็อกครับ ห้องโดยสารสะอาด พรมสวยๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วย ตะเข็บหน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ล้อ ฮอนด้า แท้ครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด มีเครื่องเสียง ยู เอส บี ครับ เบาะผ้าสีเบจสวยงามมากเลยครับ ภายใน สวยสะอาด ช่วงล่างก็ดีครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษี หกหก นะครับ กันยา หกหก ยังใช้ได้อีกยาวๆหลายเดือนนะครับ คุ้มๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่มินบุรี โรงพยาบาลคลองสามวากทมครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ตามนี้นะครับ ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่ถนนนิมิตรใหม่นะครับ หมู่บ้านเอื้อสุขครับ เป็นหมู่บ้านเอื้อสุขหนึ่งนะครับ มีนบุรีของสำวาครับ ก็นัดหมายกับเจ้าของได้ครับ นัดหมายจะดูรถกันได้เลย ไปดูทดลองขับกันได้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม inbox เข้าไปได้เลยครับ รถสวยใสสภาพดีมากนะครับ เดิมๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สวยเหมือนออกมาจากโรงงานครับ สวยนิ่งเหมือนใหม่ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ